ก็มีกิจกรรมอะไรนะ เอ ที วี ในสวนคันเล็ก ร้อยแปดสิบ ในตามราคาเลย คันใหญ่ สองร้อยหกสิบ นะครับ แล้วเนี่ยเขาเรียกอะไร เล่น zipline เล่น zipline ข้ามน้ำไปกลับ ร้อยห้าสิบ ต่อรอบนะครับ อันนี้เขามีนะครับ เล่น zipline
มันมีสไลเดอร์โค้ดแต่มันต้องขี่รถออกไป
หรอ กิจกรรมเขาเยอะแยะมากเลยครับ กิจกรรมในฟาร์ม
ไป
อืม
ฟาร์มฟาร์ม
มันสุดถึงไหน สุดถึงแค่ตรงนี้ใช่ปะ
มีอีกแต่ว่าต้องขี่รถไป
อ่า
แต่รถมันเลอะโคลน
อ๋อ
ไม่ได้ขี่ไกล
แล้วจักรยานใครที่หนูขี่อ่ะ
จักรยานเขาให้เล่น
อ๋อ
ห้าสิบบาทเล่น
เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ zipline ข้ามน้ำไปกลับ ร้อยห้าสิบ ต่อรอบนะฮะ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ย อันนี้ก็คือแนวของมัน
เล่นไหม
ไม่เอา อิ่มแล้ว กินเล่นๆเดี๋ยวจุก เดี๋ยวอ้วก แค่นี้ก่อนครับ